แกเป็นอาจารย์ที่บรรลุด้านธรรมะแอกทอกแท้จริงๆอันนี้จริง <laughs> เรารับรอในนี้ได้ครับแต่ผมตามครับ บอกว่าให้เล่นเอกโมโหแล้วโอ้เออลืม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  เออ แล้วก็คนดูก็ไม่เตือนไงใช่ปะ
โยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม CURS Channel อีกเช่นเคยครับเพื่อนๆก็เดินทางมาถึงซีซั่นสองแล้วนะครับผมก็หวังว่าคนยังจะคงเล่นอยู่นะครับผมก็แน่นอนครับคอนเทนต์นี้หนีไปไหนไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเจ้าปืนเอกปืนสุดฮิตประจำซีซั่นสองของเรานั่นเองนะครับ ส่วนบิวก็ตามที่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับ อ่ะส่วนนะครับอาทิตย์นี้นะครับ ผมจะไม่ไลฟ์นะครับ แต่อาจจะมีไลฟ์นะ ประมาณศุกร์เสาร์อะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมขออนุญาตไปทำคลิปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าคลิปช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้อัพเลยนะครับ ก็ขอพักไลฟ์สดไปก่อนเนาะ อ่ะส่วนเจ้าปืนเอกของผมเนี่ยจะเล่นโหดดุดันสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกผมขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ถูกปลอดภัยบริการไวต้อง Over Top Up เท่านั้นนะครับ ผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ ลิงก์เติมเงินอยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปจัดไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
อืม ใช่ป่ะพี่
เสียงดังเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อะไรวะตะดึงตะดึง ว้าว ผมผมอยากจะแชร์จอให้ดูจริงๆยศแต่ละวันยศเปิดอะไรให้ผมดูอะ แล้วคน
ก็เกมทั้งนั้นแหละพี่ไม่ใช่เกมแหละ
อืมก็เกมแหละน่าเล่นชิบหายเลยเฮียเกมแต่ละอย่างเนี่ย
เออวาโลทั้งนั้น หรือว่าจะกล้าเล่นไปวะ
กล้ากล้ากล้าน้องพี่ไปด้วย
ข้างบนเปิดไปแล้วนะเปิดประตูเข้าไปแล้ว
อ่า
เฮ้ย นึกว่าเข้าหัวกู เฮ้ย หน้าพี่
ข้างบน
ทีสิบสาม
ไปทีมสามทีมสาม
สายสอง สายสาม
แม่เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเจ้าปืนเอกของผมเนี่ยโหดสมใจเลยไหมครับ เก็บสามแบบนิ่มๆไปเลยทีเดียว <laughs> แต่จะว่าไปมันก็ไม่นิ่มเท่าไหร่นะผมว่าเกือบตายเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ก่อนจะไปรับชมต่อนะครับ ฝากเพื่อนๆรบกวนนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เอา
ไปโดดลงมาบอลหลังไอ้บอลหลัง
เอ้าไอ้เหี้ย
ช็อตนี้ผมนี่รีบกดดูแผนที่อย่างไวเลยนะครับ คิดว่าน้องผมตายนะครับผมแม่ร้องสลั่นเชียว
เออถ้าพวกพี่ตายหมดน้องออกเลยก็ได้นะเอาจริงๆอะ
ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปลุยข้างในกันดีกว่านะครับ เนื่องจากข้างในเนี่ยบวกกันสองตี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเป็นมือที่สามที่สวยงามเสมอกันครับเพื่อนๆ
เฮ้ยอะไรวะ
มันปลาใส่เรา
เฮ้ยเหมือนอยู่หน้าประตู
เออหน้าประตูตัวนั้น
ขอขอร้องอย่ายุ่งกับกู
มันตัดกันเองเหรอวะ
เหมือนเหมือนจะซัดกันเองนะเอาปะ
เอาก็ได้
ได้นะพี่
อืม แค่ต้องระวังระเบิดแค่นั้นแหละ
พร้อมปะพี่เปิดให้
แล้วหนึ่งเดี๋ยวทิ้งของก่อน
เล็งอยู่พี่ล็อกอยู่
ให้ตัวปิวๆกัน
ออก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 ระเบิด
เปิดเลยพี่แบงค์ เอ้ยเอ้ยใคร
น้องวิ่งหน้าชนกำแพงก็ต้องเฮ้ยกูหลุดวะเนี่ยเอาไม่นะ
มันเนียดมามั้งไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันอยู่กลางเลยพี่สองตัวมันตัดกันอยู่
น้องน้อง
เจ็บมากหนึ่งเข้าห้องขวา เข้าห้อง control หนึ่ง
ตัวน้อง ตัวน้องน่ากลัว
โอ้โหพี่พี่พี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ระเบิดนะ
ผมทิ้งของไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันถ้างั้นอะ
ไปกินน้ำก่อน
มีใครเหลือยาแดงปะ
หมด
ไม่เหลือแล้วพี่
มาพี่เข้าให้น้อง
แป๊บนึง
เกมขอร้อง เรื่องอยากกระตุกได้ไหม
เอกนะเอกนะ
ตายหนึ่ง หน้าพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตายสอง
เห็นแล้ว
หมดป่ะพี่
ยังยังยัง เอ็ม เค
หนึ่งนะพี่ผ่านะพี่ผ่านะ
ตายหนึ่ง
อย่างวะเนี่ย
ไม่วินคืออะไรอ่ะ
โอ้โหเฮียโดนดีบีสัตว์เกือบตาย
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้ แต่มีศพฟรีอยู่
เครื่องค้าง
มันยังไม่มาข้างล่างเลยนี่หว่า
ปอนอยู่กับพี่นะปอนอยู่กับพี่นะพี่ไม่มีหูนะ
น้องใจเย็นนะ
พี่พี่
พี่เครื่องผมระเบิดไปแล้วพี่
เฮ้ยระเบิดพี่ ข้างหน้า
ห้องยาวทางยาวทางยาว
ไอ้บอล
ข้างบน โอ้โห
บันได
มันดาวอ่ะ
เย้
ไอชั้นลอยชั้นลอยชั้นลอย
แม่ ช็อตนี้ก็พลาดนะครับไม่ได้เช็คชั้นลอยหรือชั้นสอง
เห็นได้ได้ยินเสียง
เออสองตัวไอ้ใช่
นั่นเองนะครับเกือบจะสุดครับ แต่ดันสะดุดฟอลหกสองซะก่อน ล่วงเป็นน้ำเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังเหลือน้องรักของเราอีกหนึ่งคน หวังว่าน้องรักของเราเนี่ย จะกู้เอกของเรากลับคืนมาให้เราได้นะครับ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไอ้มือสั่น
สวย
แม่เจอช็อตนี้เข้าไปศัตรูก็ต้องร้องโอ้กันบ้างนะครับเพื่อนๆ พี วาย เอ็กซ์ เนี่ยสุดจริงๆครับช็อตนี้ผมบอกเลยน้องรักผมเนี่ย
อือหือ
ไอ้เหี้ยตึงกันตั้งนาน เออ
เพื่อนผมครับเพื่อนผม
ไอ้เหี้ยมือยกโคตรสั่นอ่ะฉันเลยวิ่งเล่นก่อนไอ้เหี้ย
อืม น้องผมครับน้อง
ตอนตอน
ไอ้เหี้ยตัวแรกมันตายง่ายจังวะไอ้ตัวเมื่อกี้
ผม
สะบัดเด้งเข้า
แม่งเกือบ
เข้าหน้าเข้าหน้า
ข้างหน้าเออ
หน้าเหรอ
เข้าหน้า
เข้าหน้าเข้าหน้าตอนท้าย
ไอ้เหี้ย
ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งแมตช์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะออกได้หรือเปล่า แต่ผมแอบเสียดายแมตช์เมื่อกี้มากเลยนะครับ แม่เราทำมาหล่อๆเลยครับ เก็บตรงหินสามตัว เก็บข้างในสองตัว แต่ดันพลาดนะครับ โดนยิงตายก่อน
กัน ทางแสง
ไม่เอา
อยู่ครับ
ทรงเซฟอะ
เจอปืนครับผม
เออใครจะเอาเอาตรงเนี้ยยืนเอาชีวิตไว้ก่อนแล้วกัน เจอเอเอ็กขึ้นหอคอยกูจบเลยเหรอไม่เอา ลงนาปะนะเนี่ยเล่นลงนาได้อยู่นะ
อุ้ย วาร์ป
อืม
ทำมันไกลเฮ้ย ประตูหนึ่งนาทีเออใช่ด้วยนะฮะประตูหนึ่งนาที
ไม่เห็นมันในโรงงานแต่มี เห็นละ
น่าจะข้างหลัง
ได้ปะ
ตายปะตายตายตาย
น่า เออ แม่งตัวยืน
ตัวเดียวเหรอพี่
เอ เอ็กซ์ ป่าวะ ไอ้โคตรแบบระยะไกลๆแม่งไม่ค่อยได้เลยวะเอกอะ
บัลลังก์ตรงบัลลังก์
อยู่อยู่ชิดชิดมีนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ เปิดแล้วระวังไม่มีแฟลชด้วยสองลูก
ปอนถอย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 
ไม่มีแฟลชสองลูก ให้มันโดนระเบิดเหรอ มองไกล
ตายหนึ่ง
ไอ้ปองล่างล่าง
ตายสอง
ตายป่ะ ตาย
เข้าหน้ากู
หมดปะเนี่ยหรือว่าไง
ไม่รู้สามตัวไม่รู้มีอีกเปล่าเช็คก่อน
ตรงนี้ไม่มีห้องนี้เคลียร์
โอ้โหที่อย่างสวยมันยิงเข้าหน้าว่ะ
ห้องนี้ตายตัวหนึ่ง หมดวะ
โดนบอทฆ่าตายเหรอ
ไม่รู้
เออ
นี่เหรอ
ศพฟรีอ่ะดิงั้นนะ
อ่าก็ยิงสองไปแบบนิ่มๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเอกของเรานะครับแต่เสียดายนะครับยิงช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับทำให้เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนนะครับทีนี้หมดแบบนี้ก็ฟาร์มฟรีสิครับข้างในเนี่ย
โอ้ยอะ
ไอ้กระสุนหมดโคตรไว
ใช่ไหม
อืม
สัมผัสแรกคือ เยอะกระสุนไปไหนหมดวะ เอามาสองกองไม่พอ
ก็อย่างที่น้องมันพูดนั่นแหละครับใครจะเล่นเอกนะครับเอากระสุนมาเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่พอจริงๆนะครับสองกองเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากอัตราลั่นมันเนี่ยแปดร้อยเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวพี่เคลียร์ศพน้องเองน้อง ปอนไม่ต้องห่วง เฮ้ย
เฮ้ย
ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆร้องเฮ้ยทั้งตี้เลยนะครับกำลังฟาร์มแบบอิ่มๆเก็บของแบบจุกๆเลยนะครับแต่ดันมีมารมาผจญอย่างนี้ต้องงัดกับมันสักตั้งแล้วล่ะครับเพื่อนๆ
เช็คก่อนนะ
อาฟ้ามันใจดี ใครพูดว่าไม่เคยดี ขนาดเต็มช่องขนาดนี้อย่างนี้ต้องสิง เหลี่ยมเชียเวน
อืม
ไปหนึ่ง
เรียบร้อยครับช็อตนี้เจอจังหวะโยกหลบของผมไปก็ต้องมีงงเป็นไก่ตาแตกกันบ้างแหละครับเพื่อนๆแบบนี้ ก็หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้ออกไปเคลียร์นะครับก็ทำให้ตี้นี้เนี่ยตายกันหมดเลยนะครับผมก็เลยต้องตัดช็อตไปนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่เลี้ยงบัตรแดงน้องพี่ขอกระบอกเดียวพอในบัตรแดงอะ
เฮ้ย
เหนื่อย
เกรงใจยังเกรงใจยังเลยพี่เอาเลยเอาเลยเปิดเปิดเปิดรออยู่
แล้วไม่มีกระเป๋าสามสองมั้งเออ
ดูตัวไอปอนมันนอนตายดิ พุงอย่างแบน
โอ้โหเครียดอะเครียดจัดอะ
เออแม่งนั่งเศร้าจัดอะปอน
นี่แหละถ้าผมเล่นเกมแต่ก่อน
ทำไมตัวมึงบิดอย่างนี้ตัวแบบงอจัดเลยอ่ะ
อืมเนี่ยชีวิตมันเศร้าเหลือเกิน
อ่าฮะ
เฮ้ยจะกดแล้วนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวจะไปกดอะไรอ่ะน้องพี่ต้องเปิดห้องแดงด้วยไง โอ้ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาหมวกสีมาใส่ไว้ในเซฟแรก
เออ
<laughs>
<laughs>
โอ
เฮียโคตรเกรี้ยนอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนกูก็ลุ้นตั้งนานกูก็คิดว่าเอ้ยน้องคงไม่ทำคงไม่เปิดเซฟแรกพี่ไปหรอกอะไรอย่างงี้ ไอ้เหี้ยกูเปิดไปปุ๊บไอ้เหี้ย หน้ายศลอยมาเหมือนหัวยศอยู่ในหมวกนั้นนะกูว่าใช่แล้ว
เฮียเกลียน
ออกดีพี่ออกดี
อืม น้ำตาแทบไหล โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
พีเอ็ก
ของ
มีเยอะเพื่ออะไรวะถามจริง
เอ พี เอ็กซ์ น่าจะดีที่สุดแล้วในเนี้ย
ไม่อะไรอ่ะ ทิ้งอะไรอ่ะ
เอาดิ
ใช่
เก็บทันปะเนี่ย เฮ้ย เอ็ม โฟร์ ของดี
เอ็มโฟ
<laughs>
ลืมแก้ว
เรียบร้อยไม่ทัน
กูก็นั่งหาวน้ำตาไหลแค่นั้น
ก็รอดออกมาได้แล้วนะครับเพื่อนๆตานี้โดยรวมก็ออกประมาณ ห้าแสน นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย